จับให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เสียงนี้ ตัวผู้ สังเกตดูไอ้ตัวที่กำลังจิกอยู่เนี่ย เห็นเห็นไอ้ตรงกระแต้หูเขาไหม ตรงกระแต้ ตรงกระแต้ตรงปากเขาเรียกกระแต้อะไรอะไร มันจะโค้งไปข้างหน้าตัวผู้ เนี่ยเสียงตัวผู้ นั่นตัวเมียสีขาวฮะ สีขาวตรงนี้ตรงนี้ สีขาวอยู่ข้างหลังฮะเนี่ยตัวเมีย เนี่ยตัวเมียครับตัวเมียไอ้ข้างๆตัวผู้ สีขาวแล้วก็สีเทาตัวผู้ ตัวเมียนี่ตัวเดียวฮะตัวเดียวอยู่ตรงกลางอ่าเนี่ยนะ สังเกตดูครับตัวผู้ ไอ้ตรง กระแต้หูเขาอะมันจะแดง แล้วตัวเมียมันจะสีจืดๆนะครับ และก็ตรงจงอยปากเขาจะมี หงอนขึ้นมา ผู้สองเมียหนึ่ง สังเกตดีๆนะครับ ดูฮะตัวเมียเห็นไหมฮะ ตรงนั้นเขาก็จะไม่โค้ง เนี่ยครับตัวเมียแต่สังเกตกับตัวผู้เปรียบเทียบกับตัวผู้เห็นไหม ไอ้งอนกระแต้หูจะแดงตัวผู้อ่ะไอ้ตัวเมียจะจืดๆเนี่ยฮะตัวเมียอยู่ข้างหน้านะสีขาวอยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวผู้มันจะพึงเลย แล้วก็ตรงเขาของเขาฮะเขาเขาจะแหลมขึ้นไปแล้วก็โค้งไปข้างหลังแต่ตัวเมียจะตรงเขาตรงๆเลยนะอ่าตัวเมียที่กระพือปีกนะฮะอ่านั่นแหละ สังเกตดูก็จะเห็นนะ ที่ลงมานี่ก็ตัวเมียนะครับที่ลงมาเมื่อกี้นี่นี่ตัวนี้ก็ตัวเมีย อ่าทีนี้ตัวเมียสอง ผู้สองนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูดีๆนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ มีคลิปดีๆ ผมจะนำมาเสนอทำคลิปออกมาดีๆ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ขอบคุณครับผม
สี สีด่างผู้ อ่าสีขาวที่อยู่ใกล้กันตรงนี้อ่าข้างหน้าเป็นตัวเมียข้างหลังเป็นตัวผู้ นะครับ สังเกตดูดีๆ สังเกตด้วยตรงตรงงอนงอนเขาเห็นไหม มันจะแหลมขึ้นไปแล้วก็โค้งไปข้างหลัง นะครับ โค้งไปข้างหลัง เสียงร้องตัวผู้ สังเกตดูใกล้ๆเลยนะครับทีนี้ ผมเอาอาหารให้ให้เขามากินใกล้ๆ นะครับ อันนี้ ตัวที่กำลังกินตรงนี้ ตัวที่กินอยู่ข้างล่างนะฮะตัวนี้ตัวเมียนะครับ อันนี้ตัวเมียชัดเจนนะครับ งอนเขาจะตรงๆนะครับ นะฮะงอนเขาตรงๆ ไอ้ตรงจะงอยปากกับแต้ปากไม่ค่อยมีเห็นไหมครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ถ้าตัวผู้อ่าเนี่ยตัวผู้ ไอ้งอนเขา งอนเขาจะโค้งๆอ่าโอ้ไปแล้ว ตัวนี้ครับตัวเมียนะครับ ตัวเมียเด็ดปอนออกไปแล้วอันนี้เข้ามา เดี๋ยวนะฮะ เข้ามาตัวนี้ก็ตัวเมียนะครับ สีด่าง นี่ครับตัวผู้ สีขาว ครับ ออกไปแล้ว มันจะคล้ายๆกันนะฮะ อันนี้คือ ผมเช็คดูประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเสียงร้องนะครับ มันจะเก่งนะมันไล่ไก่งวงตัวใหญ่ๆอ่ะ แข็งแรงมากเลย จับนี่นี่เห็นไหมมันไล่ไก่งวง จับเนี่ยถ้าจับไม่ดีนี่ดิ้นทีเดียวหลุดเลยนะเนี่ย มันเป็นไก่ป่าแข็งแรงมาก นี่ครับสีขาวสองตัวนี้ตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่ง ฮะ เห็นไหม ตัวเมียเขาจะตรงๆเลย ตัวเมียอยู่ด้านตัวด่างฮะตัวผู้ อยู่ฝั่งทางไก่งวง นะฮะ จะเกือบจะคล้ายกันเลยอ่ะ สังเกตดูเขา นะครับดูเขาดูกระแต้หู ดูตรงหงอนนะฮะ ถ้าจะให้ชัวร์คือฟังเสียงร้องนะครับ ฟังเสียงร้องจะชัวร์ที่สุดแต่ถ้าเป็นไก่งวงนี่ไม่ต้องฟังเสียงร้องแล้วไม่ต้องอะไรแล้วครับ ง่ายๆคือตัวผู้นี่ครับ ตัวใหญ่กว่าตัวเมีย นะครับ ท่านั้นก็ตัวผู้สีน้ำตาล ข้างๆกับตัวเมียทั้งสอง ตัวผู้เขาจะมีงวงออกมาเขาเรียกว่าไก่งวงนะครับ ตัวเมียตัวผู้ป้อตัวเมีย ในการลำแพนเขาเรียกว่าลำแพน ช่วงนี้กำลังสลัดขนใช่ไหมฮะขนเล็กๆกำลังขึ้นอยู่ตรงกลางนะฮะ กำลังเริ่มขึ้นอีก ก็เริ่มผสมพันธุ์กัน นะตัวผู้ ชัดเจนเลย ตัวผู้ชัดเจน นี่ตัวผู้นะครับนี่นะ แดงสด นะครับแดงสดข้างหลังเป็นตัวเมียนะ แดงสดเลยกระแต้ นะครับแล้วก็เขามีจะงอยปากไอ้ตรงจะงอยปากมันจะแดงๆ ถ้าตัวเมียมันจะซีดๆนะครับซีดซีด ตัวผู้นี่จะแดงสด นี่ ดู ตัวเมียนะครับเห็นไหม ไอ้ข้างๆกันก็เป็นตัวผู้นะครับเห็นไหมครับ ตัวผู้สังเกตดู ตรงกระแต้ มีทั้งกระแต้มีทั้งไอ้ตรงบานๆตรงกระแต้หูเขาอะ จะแดงไอ้ตัวเมียจะสีจืดๆนะฮะ ตัวผู้เนี่ยจะแดงแจ้เลย เขาสังเกตเขาตัวผู้เนี่ยเขาตัวผู้เขาจะงอนแต่ตัวเมียจะไม่ค่อยงอนนะครับจะตรงๆจะออกตรงๆ ตรงเขาแรดอ่ะ แต่ตัวผู้นี่สังเกตดูกระแต้ แดงจัดเลย แดงมากแต่ตัวเมียจะออกขาวๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นการเช็คอย่างนี้ก็คือประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เสียงร้องครับ เสียงร้องนี่ชัดเจนมาก แต่ผมก็นั่งสังเกตนั่งฟังมา สังเกตว่ากระแตหูแดงๆมากๆกับกระแตหูไม่แดง แต่ลักษณะมันคล้ายกันเพียงแต่ว่าแดงกับไม่แดงแค่นั้นเอง นะครับ ถ้าแดงมากๆนี่ตัวผู้ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าไม่ค่อยแดงมันก็จะเป็นตัวเมีย เนี่ย สังเกตดูตัวเมียฮะ มันจะไม่แดงอ่ะมันจะมีแดงจุดๆนิดๆหน่อยๆถ้าข้างหลังไอ้ตัวผู้เห็นไหม ตัวผู้เขาจะแดงเห็นไหมฮะแดงมากๆเลยแดง แดงเยอะแต่ตัวเมียจะ แดงแค่นิดเดียวนะครับ ตัวเมียตัวนี้มันอยู่ข้างบนขึ้นไปทำอะไรของมัน สังเกตดูกระแตของมันไม่แดงอ่ะ ก็คือตัวเมียเลยฮะ ล่อตัวผู้ขึ้นไปนะ <laughs> สังเกตดูฮะ มันจะขาวเยอะกว่าแดงเป็นริมริม ริมริมเนี่ย มันจะแดง ถ้าร้องออกมานี่ชัดเจนเลยครับตัวเมีย แต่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 จะร้องออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราฟัง ช่วงเย็นเนี่ยจะร้องกันละงม ช่วงเย็นนี่ร้องกันละงมเลยช่วงเย็น ที่ชูคออยู่ตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ เลยไปอีกก็เป็นตัวเมียสีด่างอ่าอ่าตัวเมียเดินมา ตัวเมียเดินมาตัวผู้ชอชูคอ สังเกตดูแดงเรื่อยๆเลย ตัวผู้ชูคอขึ้นเนี่ยตัวผู้ชัดเจนเลยเนี่ย ชัดเจนเลยนี่ตัวตัวเมียตัวเมียชูคอแล้ว สังเกตดูไหมมันสี สีแดงมันไม่เยอะ นะที่อยู่ใกล้กันเนี่ยตัวผู้ทั้งสองเลยอ่าเนี่ย ตัวผู้ทั้งสองเลย ฟังเสียงร้องอีกจะชัดแจ๋วชัดเจน นี่คือไก่ต๊อก